นึ่งเข่าพี่น้อง ต้มไข่หนอกขนาดนะครับ เป็นหยังกินอร่อยอร่อยเจ็บ ผักเข้า ล้างมาเรียบร้อย เอาไปเทศให้พี่น้องเบิ่งไปแบบนี้เลยนะพี่น้อง นะ เพียนี่ต้มสดฮ้อน ต้มสดพร้อม เนื้อ งามเลย โอ้ยเนื้องามเลยพี่น้องเลย ผักก็งามเนื้อก็งามหมดเลย ไล่แตกหน่อย ไป ขอยำข้างในเลยพี่น้อง นี่ตอนทำนี่รส แล้วให้เนื้องามดีมั้ย นี่นะ มันนี่ซอยแบบนี้เลยพี่น้อง เอาแบบเป็นตอน ลูกเต๋า จะกินแบบเป็นตอนมาเนี่ย โอ้ยเนื้องามดีเด้ ตรงเนี้ย เนื้อไม่ติดมีดเลย เพราะว่าที่ลาบไส้เลือดนะ ลาบไส้เลือดต้องเป็นตอน ครับนี่ ไม่ได้ลาบแบบเหนียวๆนะ คักขนาดพี่น้องไหม นี่ก็เขาเผาด้วยคนมาเลยเลยพี่น้อง มาโคกไม้ใหม่เลย กินบ่หมดนี่อะไร โอ้นี่มันคือไฮไลท์เลย แย่ได้คือพอตะยวน เล่าเนาะสนุกสื่อไปแล้ว พิมพ์เนี่ย แต่ว่าจะได้กินนะอิ่มพอดี นี่ใส่ต้ม มีลาบตรงนี้ต้มน้ำพี่น้องมันจะเข้ากัน นี่ใส่ต้มแบบนี้ ต้ม บีนี่ต้อง แช่ไว้ ขยะด้วยเนี่ย มีถุงขยะ สองถุงไปเลย แล้วให้มาสองถุง เพียอยู่บ่ใส่ ลาบใส่ตะบีว่าเพียเสียไปใส่ต้ม ครับ อุ้ยตำไงงามไหมเนี่ย เอาปั่นกันกิน วิธีซอยตับต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อพี่น้อง คันเราเฮ็ดค่อยมันสิแตก คันมีดเราบ่คมอีหลีอะ แต่มีดบ่แน่นอนมีดแตก ใส่อีกจักหน่อย อ๋อ อันนี้ต้ม ทีนี้ ต้ม ขออันนี้เอาไว้ยังพ่อเทิร์นเอาไว้ไปย่างกันละ <laughs> จะปิ้ง หอมแดง หอมแดงแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพชรใจดีมักใส่หอมแดงคือกันเด้อ แดงต้องเอาเปลือกมันออกกัน วิธีฟักง่ายที่สุด ทุบจักหน่อย ฟักง่ายที่สุดคือต้องทุบ ใบมะกรูด ขาดไม่ได้ พับมา อย่างนี้เลย ซอย ซอยที กล้องข่อยฮ้อนมันแม่นดับไปบ่ล่ะพี่น้อง ที นี่ล้างเอาเด้อเนี่ยอันนี้คือล้างเอาเด้อครับเด้อ ถ้าข่อยบ่เอาอย่างมันออกซื่อๆ อันนี้ไม่ใช่ต้ม ใส่ต้ม แล้วก็เอาด้านนี้มัน นี่ก็ อันนี้นั่ง เนี่ยนี่ขาดบ่ได้ นี่ก็ เด็ดใส่ซื้อดอกอันนี้ พองาม ดูพี่น้อง คนให้เข้ากันนี้ก่อน โอ้ย เอาเข้ากันแล้ว จะได้ น้ำปลาใส่แบบนี้ ปลาใส่ทำนี้ก่อน แล้วอีใส่เกลือนำ เกลือ ความแซ่บของเกลือน้ำปลามันคนละอย่างเนาะพี่น้อง พริกอันนี้พริกนี่เผ็ดเด้อนี่จำได้ ทำนี้ก่อน แดดร้อนๆมากินเผ็ดตาย ข้าวคั่ว หัวหอมหน่อข้าวคั่วไป ใส่อะไรอย่างเงี้ย ไปก่อน คนพี่น้องไป มีลาบแบบใส่เลือดนะ ชิมมันพี่น้อง ได้แตก ใส่แป้งนัวเหนียวเนี่ย เพราะว่า คือบ่คักจะว่าเนาะ ลืมได้ไงวะ ลืมแป้งนัวไปรู้เลย มันจะเป็นยังไงบุตัดขาด แป้งนัวครับแป้งนัวมันละลายมั้ง เลือดไป ขอโทษขออภัยนะน้องกัดเลย ของแท้แบบนี้ เนาะ กินเบิ้งแบบนี้ ขาดไปอีแป้งนัว เปิดใส่เข้าไปแซ่บเลย ผมบอกก็ดี ไปให้หน่อยนะ ก็ พอจะเอาหม้อไปต้มก่อนเนี่ย เรียบ บ่ล้างเลยเด้ต้มเลยเพราะว่าให้เลือดมันแตกมันก็บ่เป็นหยังแต่นั่นแตก พี่น้อง แล้วตอนต้มมาเป็นบริไทยดอกเครื่องก็มันฮ้อนแล้วมือถือ สวัสดีครับพี่น้องมาโอ้ยสวัสดีแล้วพี่น้องเลย เสียงพัดลมเลยเด้อพี่น้อง โอ้ยฮ้อน อากาศฮ้อนลูกข่อยบ่ออกห้องเลยพี่น้องเลย อยู่ในห้องเลย มาหน้าออกมาเข้าเดี๋ยวเฮียตายเฮียตาย มาพี่น้องมา พักเข้า ต้ม พี่น้องแซ่บๆเหมือนกันแบบนี้ เขาว่าหนึ่งฮ้อนๆเลย แต่มันกล้องคอยดับก็คือดับเลยพี่น้องเลยมันฮ้อนแห้ง บ้าไปเลยคำเดียว ก้อยครับ ต้มกันแซ่บ มาพี่น้องเฮ็ดเองมันก็ถูกใจเจ้าของ รสชาติแบบใดก็จัดไป สุดยอด บ่อยากใส่มือพี่น้องบ่คือมือวะ เยี่ยม เยี่ยมมันของเข้ากัน บ่ต้องปอกเปียกมันหรอก ยำกินรส แล้ว เข้ามากับหูตาพาฟัง ปลาลุ่มพัดข้าวแห้งกันเลย การที่เป็นตอนมันก็กิน สาใจดีแบบนึงพี่น้อง ทางเนี่ย เนี่ยวะ ไอ้หอมแดงมันก็หอมหอมแดง ครับครับ มันก็เลย ลมพัดมัน มันสุกแล้วมันยากจริง ว่าละเผ็ด เสียงไก่ข้างเฮียน ไว้ให้เนื้อมากแซ่บไหม มันกึดๆดี ครับ ปีก็ดอยอยู่เลย เผ็ดกระเทียม ขึ้นหัวเลย กระเทียมเหมือนเผ็ดเผ็ดครับ โอ้ย ตาแตกเลยพี่น้อง ทำได้ยำบ่ขาดลึดเลย ปิดฝาของเขาก่อนถือลมแล้วมันแห้งพี่น้อง โอ้ย หาตับก่อนมาเนี่ยอยากกินตับมันนะ มึน ของดีไม่หน่อย ไปเล่าได้หลายครับ ซื้อแล้วตับไปเลย เล่านะตับกล้วยทำมันแซ่บมันแก้นดีตับกล้วยอ่ะ ตับกล้วยมันถือว่าคือตับงัวเลย มันมีแกง ยำกึดๆเลย แบบ คนละแบบของงัว ยำว่าไข่ น้ำหลองลง ยำว่าขามันค่าข้อเลยพี่น้อง อาจจะไล่ให้กันเด้ ครับ เมื่อถือว่ามันดับแล้วบ่สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง